อืม หลายตัวด้วย โอ้โห ตึงเปียเปียตึงตึงมี เอ เค หนึ่งศพ อืม อืม สองศพ สองศพ
First blood.
มีอีกไหมจ้ามีอีกไหมจ้า อยากยิงแล้วนี่ ตัวข้างบนนี้เพื่อนชุบไปยังเนี่ย อ้าวเพื่อนชุบไปแล้วเหรอ อยู่ไหนอะ
The revived flight will arrive in one minute.
นี่แน่ก็มาดิครับผม เมื่อกี้เขายิงใครอะ เพื่อนนายเหรอ เพื่อนนายเหรอ ไปให้หมด ไปให้หมด ไปให้ทั้งแก๊งเลย เอาไปไหนละ นี่แน่ ไปทั้งแก๊งเลย ไปทั้งแก๊งเลย โอ้ย เมื่อกี้สงสัยเขาน่าจะยิง ยิงเล่นกันอยู่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฮอจอดข้างบนแล้ว แล้วกูขึ้นยังไงเนี่ย
Chip terminal is almost ready.
ไม่คือคือ คือตอนแรกว่าจะไม่ลงมาผม ว่าจะยิงข้างบน แล้วไปอยู่ดีลงมาเอาแล้วฮอฮอฮอขึ้นไม่ได้ด้วย มีคนนะครับผม มีคนแถวนี้ นี่แน่ นี่แน่ สี่ศพจับกบไปเด้
The safe zone is collapsing.
อืมมันเงียบเหงาอะ ไม่มีคนเลยอะ เฮ้ย โอ้โห เปิดปุ๊บเจอปั๊บเลยข้างหลัง อืม อืม ไม่แตกวะ อืม เรียบร้อย
โอ้ยมันพัง
กว่ายิงจะแตกอย่างนาน ว้าว มีหนึ่งหนึ่งเจ็ดด้วยครับผม ขโมยหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันมา
Airdrop has been delivered.
มันไม่ขาวตรงนี้แหละ
เก็บ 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 เก็บ
ทำไมมันแข็งไง
นั่นน่ะสิ มันกรอบไงเขาแบบว่ากรอบ
กรอบไปปะ
กรอบเกิน กรอบจนปวดฟันเลย
อืม
โอเคครับผม ตอนนี้เรา ได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดมาแล้ว กว่าจะได้นี่คือแบบว่า ลากเลือดครับผม หาแบบหาหาจนแบบปวดฟันอะ
กรอบเกิน
หาจนแบบปวดฟันอะ เกี่ยวอะไรกับปวดฟันวะ <laughs> เฮ้ยมีมีซองซิ่ง บี วาย สิบห้า ด้วยว่ะทุกคน น่ามีคนนะผม เรียบร้อย ซิกคิว ไหนดู ซิ
The revived flight will arrive in one minute.
อยากได้ red dot มีไหมไม่มี red dot นะผม ทำไมศัตรูพวกนี้จนจน อยากเจอศัตรูรวยๆมั่งไม่มีหรือไง อืม คิดว่าตอนนี้ได้กี่คิววะผม ถึงยี่สิบไหม อุ้ย ไทยมาแล้วไทยมาแล้ว ของดีเมืองนนท์ฝั่งทนยังยอม หาคนยิงต่อ วิ่งวิ่งเอาก็ได้นะ
ตรงปะเนี่ย
เดี๋ยววงในท้ายมันก็จะแบบบังคับเองแหละว่าเฮ้ยเราจะต้องไปสู้กันนะ เฮ้ยเจอคนอีกแล้ว อืมลากลากลากเข้าหัว อืมอย่างรัว อย่างรัวอย่างรัวอย่างรัว อืมมีแต่แบบ สโคปไกลๆเนาะ อืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตุบตับตุบตับตุบตับตับตุบ ยังไงหนอ อืมเอาแล้วเอาแล้วมีคนล้มนะครับผม
Chip terminal is almost ready.
คนล้มเราต้องซ้ำ เนี่ยเจอคนละ แล้วเราเขากู้เพื่อนเขาก่อนนะครับไม่ใช่กู้ดิชุบเพื่อนเขาชุบชุบชุบเอาไม่ชุบ ไม่ชุบซ้ำนะไม่ชุบซ้ำนะ มาดิครับผมอืมไม่ชุบซ้ำนะ
The safe zone is collapsing.
ลาดด้วยอ่ะเป็นไงโหดปะ ไม่ ซ้ำ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ชุบก็เสร็จพี่ มีอีกนะน่าจะมีอีกนะ หาก่อน ฟึบฟึบ สแกนกรรมไป เฮ้ยอยู่ไหน นี่แน่ นี่แน่ก็มาดิครับ
The revived flight will arrive in one minute.
สิบคิวแล้ว ไปครับผมเข้า safe zone โหสิบคิวเหลืออีกตั้งสี่สิบคนนะตอนนี้น่าจะได้ยี่สิบกว่าคิวได้อะ ไป ขึ้นสู่เนินเขาน่าจะมีศัตรูอยู่บนเขานะ ปล่อยโดรนไปเช็คกันดีกว่า เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ยังไม่ทันไปไหนเลยเจอศัตรูซะแล้วนี่แน่โอ้โหรัวกระหน่ำ พอซ้ำกำซัด โอเคครับผมเราได้ red dot ที่เราต้องการมาเรียบร้อยแล้ว กว่าเราจะได้เนาะ มาเก็บ red dot red dot ไปไหนละ อ้าว ไม่ใช่เจ้าไอ red dot red dot ไปไหน เนี่ยเก็บใส่เข้าไปชึบ โอเคนี่ทิ้ง เรียบร้อยข้างหน้ามีเสียงปืนกันอีกครับผมไป ไปบวกต่อ เฮ้ยเพื่อนนายยิงกันเหรอเดี๋ยวเราไปช่วย บอกแล้วครับผมเราเป็นหน่วยแบบ หน่วยหวังดีไง หน่วยมือที่สาม มือที่สาม Slayer ไป เฮ้ยเฮ้ยคือแบบว่าเสียงปืนแบบระงมจะจัดเลยอะ อืม ได้ยินแต่เสียงปืน ตัวคนไปไหนเนี่ย น่าจะอยู่บนโหนกเนินเขาสูงนี่นะครับผม หลังเนินก็น่าจะเจอเลย ขึ้นไปดูสิ เขาค่อนข้างชันรู้สึกว่าเริ่มเมื่อยขาเล็กน้อยถึงปานกลางเอ้ยอะไรโอ้โหปล่อยโดนปุ๊บเจอปั๊บเลย
Chip terminal is almost ready.
เอาเอาเดี๋ยวมันบินไปไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับผม อือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืออืออือ อือ อืม
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
เกือบแตก ใครยิงก็ไม่รู้ โดนใครยิงก็ไม่รู้ อ๋อเจอแล้ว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  อือเกินไปแล้วเกินไปแล้วมายิงพี่เนี่ยเกินไปแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน อ๋ออยู่ไกลนะครับผม อยู่ไกลมากๆเลย ไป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  มาดิครับ มาดิครับผม มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า อืม โอ้เก็บหายหมดสิบห้าคิวไปแล้ว โหท้ายวงนี่แบบยังเดือด โหตื่นเต้นมาก ไหนมีใครอีกไหมเนี่ย
The last revived flight will arrive in one minute.
รี เลือดก่อน อ๋อซีซาร์ซีซาร์ แถวนี้ไม่ไม่น่ามีคนแล้วมั้งครับผม ถ้ามีทีก็น่าจะบนเขาเลย ไปโดนปลาย คิดว่ามันน่าจะอยู่บนเขานะครับทุกคน เฮ้ยตกใจนึกว่าคนนึกว่าไอ้นี่เป็นคน เหมือนเป๊ะเลย
Chip terminal is almost ready.
ตอนนี้เหลืออีกสองตี้ใช่ไหมสองตี้ หาเหยื่อ หาเหยื่อหาเหยื่อ น่าจะอยู่แถวๆโซนโซนบนเขานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนเขากันดีกว่า
The safe zone is collapsing.
เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ย เจอคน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  ชาร์จดีครับผมชาร์จดีอย่างงี้ เอออะไรเพื่อน อืมอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน
Down to the last five teams.
โอ้โหสี่หนึ่ง ตายแล้ว สี่หนึ่งจริงจังนะเนี่ย ผมเล่นมุมแถวๆนี้กันดีกว่า เพื่อความปลอดภัย โอ้โหระวงอยู่ข้างบนด้วยครับ นี่แหละเราเรารู้แล้วทำไงดีเราขึ้นไปข้างบนก่อน นี่เรามีสลิงเรามีสลิง ไปครับ ขี่สลิง ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วนะ ไป วู้ฮู้ โอ้โหโคตรเสียว คือตอนนี้จะเดินไปไหนนี่ต้องแบบว่า ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับผม ขึ้นไม่ได้ด้วย หลบอยู่หลังก้อนหินกันดีกว่า เอ้าเหลือตัวเดียวเหรอสุดท้ายแล้วเนี่ย นี่ก็หนึ่งหนึ่งไงดีครับผม หนึ่ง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  มาออกมา ปล่อยโดนไป
Chip terminal is almost ready.
อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า อีกสิบวินะครับผมวงจะยุบแล้ว พี อาร์ ปรับความเร็วเท่าไหร่บ้างครับอ่าสองร้อยครับผมสองร้อยใจโลหนึ่งร้อยครับ เฮ้ยเจอคน
The safe zone is collapsing.
อยู่ไหน ว่าไงเพื่อนเรียบร้อยวู้ฮู้
We have a winner.
จี จี โอ้กี่คิวเนี่ยสิบแปด สิบแปดคิวครับผม ใช่ปะ โอ้โหยังเอาจริงๆอยากได้สักยี่สิบ ยี่สิบคิว อยากได้สักแบบว่ายี่สิบคิวอ่ะโอ้ถ้ายี่สิบคิวนี่คือแบบว่าแลมโบโจ๊กพึมพึม อ๋อสิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ดคิวนะครับก็ถือว่าโอเคนะโอเค โอ้ สุดจัด